สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามันนี่ก็มีหนึ่งผักเด้อพี่น้องเด้อผักกาดขาวแล้วก็มี อันนี้มกปลาแดกเมื่อคืนนี่แล้วก็แจ่วอ้นเห็ดมื้อเช้านี่นี่ก็แจ่วอ้ายหน้าเห็ดเด้อพี่น้องเด้ออ้ายเคยเห็ดก็มีต้มไก่ ต้มไข่
กินแม่มาแล้ว
หอยเก็บวานนี่
ต้มหอยเก็บมาวานนี่พี่น้อง
ได้ซ้ำนี่แหละ
มามากินนำกันหมดสุขุสุคนเด้อจ้า
มื้อนี้สิได้ไปเก็บต่ออยู่บ่ยังวะ เก็บเลยเฮ็ดคลิป ติบข้าวไปทางคุณอ้นเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
มื้อสันวันดี
งามเป็นพิเศษ
พ่อคักแต่
คือไปบอกแล้วนะเลย มื้อนี้แต่งตัวจักหน้อย
พิเศษ
เขียนคิ้วหน่อยหนึ่งเติมสีสันแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ทาแป้งทาปากพอ
ไม่ได้ไปซิเลยดอกอยู่เพิ่น
บ่ได้ไปซิเลอร์มื้อนี้นะสิ
อยู่ห้องแอร์บ่
โอ้สินอนพักผ่อน
มาแล้วเด้สิไปต่อไฟเด้ กับผัวเปิดแอร์ได้ต่อไฟกัน
เนาะ
เปิดเอ้ยเบา
เปิดเอ้ย
เย็นอยู่ได้ค่อยเปิดเจ้าห้านอนเลยเมื่อคืน
ได้ออกไปโอนเงินให้เจ้าแล้วก็ซื้อไม้พลอยมาเลย ซื้อไม้พลอยมาอ้านทิ่มทั่วที่เขากวดอยู่
122,000
ทิ่มลงนี่ทิ่มลงนี่
ค่อย
หันเห็นบอกเขาเห็ดนะเห็นบอก
ค่อยเอาเซอร์ตัว
ตายเลย
โซนค่อยเอาเซอร์ตัว48ออกแล้วเอาอันนั้น
เอ้ากินข้าว
เอาผ้า
ลองมาดูแจ่วของเรา
ผ้าเซอร์
แซ่บ
ขอโทษเลยเนาะ
พอกินแจ่วมะนาวแล้วแซ่บ อุ๊ยอันนี้
เพิ่นอันน่ะเพิ่นโชว์ที่มือบอลนะคะ ลองดู
จิตโมเตอร์ต้มไก่แบบนี้เอ้าเอาไปทำ
เอาไว้นั่นแหละยื้อเอา ตักมานี่เฮ้ยหยาเปลี่ยนบ่
แจ่วมะนาวนะ
แซ่บ
แซ่บ รู้สึกว่าบ่มีบ่วง
พากันหมักต้มไข่ค่ะบ่พากันต้มกินเนาะ
มันบ่
ไปนางน้อยเจ้ารีบโลดเจ้าตัวน้อยๆ นี่แหละลูกหลานมาอยู่นำกัน ก็ได้ใช้พี่น้องเอ้ย ดีสิตายแล้วเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นใหญ่แล้วมาให้ฮับใช้ <laughs> สาวแปงเอ้ย
กินข้าวเด้อทางนั้นเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ภาษาจะมาเห็ดหยัง
จิ้มหอยเนาะ
อ้นน้อยเลยลงไปหาเห็ดคลิป หาเก็บหมูหอยมาต้ม
กับหอยเขา
เอาหมักตักให้เด็กน้อย กินบ่ตับ เอา คือนางหลุมเถอะบ่กินตับ นางอันนั้นก็บ่กินตับ เอา ผู้เฒ่าซะ
เจ้าได้กินเนื้อบ้าน มันก็แซ่บไม่ตับเนื้อพี่น้องยัง
ตับไตประมาณ
ไปกินไข่ เมื่อคืนนอนจักโมงอ้นน้อย
เดิกละ
เจ้าโทรมาตอน 10 โมง
โอ้ย 11 โมงเหรอ
ยังบ่ได้อาบน้ำ 10 โมงเพิ่นยังคุยโทรศัพท์อยู่
เที่ยงคืนหรือบ่ายโมงเลยนะ
1 โมง 2 โมงแต่ละมื้อ
เอ้ยที่ เอ้ยลุกมาเยี่ยวไผเหือแล้ว เจ้ายังบ่ได้นอน ยังบ่ได้อาบน้ำเลย
ข้อยหมอดจากเจ้าแล้วก็นี่โทรศัพท์ยังมีฮอด 5 นาที สักเงินก็เบิด เงินเบิดแล้วข้อยก็นอน
ไฟไฟบ่ถึงบ่
ลมโทรศัพท์มันเป็นรับโอ้ย
เอ้ยลุกมาปิดไฟให้ เอ้ยมาเยี่ยว ไฟก็บ่ปิด
ข้อยเอาประตู
ยังพันนอนบ่ว่าไฟคือบ่ปิด เปิดประตูเข้าไปบ่ โอ้ย หลับแล้ว ปิดไฟ เพราะว่าฮู้เมื่อใช่ได้หะ
เอานอนไปใส่นะ
ตกใจเนาะ ลุกโลดคือว่า
เดี๋ยวนอนเลยเหรอ
นอนในห้องนุ่งไหม เปิดห้องเข้าไป โอ้ย หลับแล้ว ปิดไฟ พระโอนจะปิดไฟบ่ เออ ปิดไฟแล้ว อ้าว ฮู้เมื่อเพิ่นเนาะ ฮู้เมื่อนำประตูแล้ว เปิดแต่มันดัง
ห้องเจ้าดังกว่า
อันนี้แห้งคัก เวลาเปิดเวลาปิดนี่ปิดดังดัง ค่อยๆ นะ
เช้าเขากำลังฟังครับ มาปลุกไป โอ้ย หมดอารมณ์
หมดอารมณ์ <laughs> หมดอารมณ์ว่ะ
ปลุกเพิ่นแต่ 5 โมงเช้าเพิ่นเด้อ
เนาะ
พอดีสามเทื่อ
เพิ่นนอนจักโมงเมื่อคืน
ลุกแม่นึ่งข้าวให้ลูก แม่ลูกไปโรงเรียนได้ปะ ก่อนทีแรก บิดซะก่อน มารอบสองอีก เอาแล้ว ลุกแม่ 5 โมงแล้วได้ 5 โมง อันนั้นสิแจ้ง แจ้งแล้วอะ พอดีรอบที่สามเพิ่นจึงได้บิดขี้ตีน
เมื่อคืนเนาะ ลมโทรศัพท์เบิ่งคลิปนั่นแล้ว เบิ่งคลิปไอ้หน้าเห็นป้าย ที่ไอ้หน้าไปติดป้าย เมื่อวานนี่ เบิ่งคลิปเจ้าไปกินข้าวอยู่ลุ่มหั้น แล้วก็คลิปอันกินข้าวนี่ เมื่อวานคลิปมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ เมื่อวานนี่เบิ่งคลิป คลิปอันสาวแปงพาลูกไปอะนะ
เบิ่งโมงไปเบิ่งโมงมา พันอ้าว สาวอ้นน้อยยังมีมา ปิดประตูเสียเลยนะนะ
ก็โทรบอกเอ้ย
ตอนประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่แหละ ถ้ามีดอกมีแซดมาหาเจ้าแหละ ไอ้นัทว่าแซดเลยก็เลยแซด
สองสาวนอนสองคนเด้อพี่น้องเมื่อคืน
นอนได้เออนอนนอนโทรถามนัดว่านอนได้บ่มากะยาว่ะเออ
เจ้าว่าฝนตกด้วยซะเนาะ
ฝนตกเอาเมื่อคืนเนาะโอ้ยเนาะ
ไปถามไอ้นัทว่าอยู่นอกฝนตกบ่เจ้าไปล้างมือเมื่อกี้นี้
ตกไหนเดียวนึง ตกลิ้นบ่
ไม่ได้ตก ฟังแล้วเสียงในห้องคือเสียงคือแปลกๆแบบนี้
กระเบื้องพออย่างนี้ จังกะสีอย่างนี้ มันตกบ่ได้แห้ง
ฝนตกลิ้นน่ะนะ ต้มไก่ใส่ใบมะขามมันก็แซ่บนี่แล้ว ไอ้ที่ลืมหยิบข้าวใส่ กินข้าวแล้วสิไปต่อดอกไผ่บ่
แกงไฟ
เฮ็ดเป็นหมดเนาะต่อไผ่ต่อพื้น
สอไผ่แล้วก็สอมหัวพุ่น
พอแก้ไขได้อยู่
ซ่อมหัวอีก
หัวผู้หัวแบะเขา
รอติดตามคลิปกันหน้ากับตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอากระดานอันนี้บ่ไปขัน บ่น่ะ
อืม
ลวดมัดก็ได้อ้นมัด
มันบ่มีหมองมัดเลย
กระดาน เปลืองบ่
จอดได้บ่
เอาไว้เฮ็ดแนวอื่นเนาะ
จอดเอาเสื่อมเอาดึงมาแล้วเสื่อมเข้ากัน
แล้วมี
มันบ่มีหม่องมันบ่มีเหล็กให้เชื่อมเนาะก็ก่อมาใส่ลักตัวนี้
อืม
บ่มีบล็อก ต้องใส่บล็อกใส่ปูน
ตะกี้เขาอยู่ขึ้นดีๆอยู่
เรามา เอ้ยมัดใส่เสาผักแหน่จ้ะ เอ้ยมัดตั้งเท่าไรอันเท่าไร
ทุกคนมาแต่เธอก็เป็นแนวนี้
งัวกลัวเขา
ตั้งแต่ซุมเจ้าไปไม่มีเพื่อมาได้จ้ะ มีคนเข้าไปเอาเครื่องตลอด
ตอนที่อยู่ทำไม่มี
มันจะมีงัวเขาได้
มันบุเขาลงมา
โอ้ยแม่
อยู่ในนี่คือกันเนี่ยทางเขาเนี่ย
บ่แม่น บุใดบุหัวบุสวนนะ
ต้องใช้ตู้เชื่อมเชื่อมจอดใหม่ มันมีตู้เชื่อม
บุควาย
ตู้เชื่อมอยู่เฮือนว่างบ่ใช่บ่เฮ้ย
ว่างนะ
ให้กระโตดเอามาให้นั่นแล้วกันเอานมไปให้เอื้อไผ่เลยค่ะ
เป็นโตมา
เราคือผ้าบ่อ้น
ซื้อผ้าอะไร3 เดือนนะ
บ่
3 เดือนแต่ดำนาพุ่นเฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็แม่น4แล้วบ่
นั่นนี่บ่ อืม
ปันให้กินหั้นนะนมบ่มันหลายกินบ่ไหว
นั่นเหรอ ดีอ่ะ
ใจคออยู่บ่ได้กินเลยเนาะ
พอจะไปกินได้ แพงไหมนมแม่ม่าน
อืม
สี่ปองซื้อๆกันเท่าเลยสาวไปพันแล้ว แบบหนึ่งเฮงเต็กสามปอง24,000
เอาตัวทรงให้ได้หายค่ะศพหนึ่งเลยค่ะ90,000 กันชื่อกันละ300 บาท เอาเฮ้ย
กินเลยแล้ว
กินแล้ว
ปันกันกินเถอะแล้ว เรากับบ่มี บ่ง
FC ก็ทยอยซอยเด้
บ่
ทยอยฝากเงินให้อยู่ทั้งบ่าวกระตูดบ่าวภาพ แต่ว่าบ่าวภาพที่ได้หลายกว่าหมู่บ่าวภาพ โอ้ ช่างลี่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย